เอาล่ะเด็กๆหย่อนใจกันหน่อยดีกว่า Logo-Quiz ครับ map นี้ ทายโลโก้นั่นเอง นี่ครั้งแรกที่เล่นนะบอกก่อน ไม่เคยเล่นมาก่อน ข้างหลังไม่มีอะไรเปิดมาก็อยู่บนท้องฟ้าโล่งๆเลย อ่ะ ไปเลยแล้วกัน Roblox เอ่อ โลโก้อะไรเนี่ย ไอเทมโปรด คุณต้องการเพิ่ม Logo-Quiz ไปไหมไม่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  Roblox เอ้ย ไม่ไม่ไม่ Roblox อันนี้ โอเค อะไรเนี่ย อะไร เดี๋ยวเมื่อกี้ Roblox มาแล้ว Apple เหรอ Apple อันนี้ดิ อเดอแมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์อันนี้ อ่า Amazon ตัว A เล็กอยู่แล้ว Butter สบายมาก Netflix อันนี้ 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 ซ้ายซ้ายซ้าย Nike เดี๋ยวนะ Nike เหรอ เอ๊ะ อันไหนวะ อันนี้มันดูผอมไป อันนี้ดีกว่า ดูอ้วนหน่อย โอเค เมื่อกี้ขวามือไอ้มันเป็น Nike สันเจิ้น บาร์บี้ อะไรเนี่ย ให้ซื้อแต่นั่นเนี่ย ซื้ออย่างเดียว บาร์บี้เหรอ ไอเราก็ผู้ชายซะด้วยสิ อ่ะ สีชมพูอัน ได้อยู่ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มั่นใจเลยอะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้แหละ บุ๋ย โอเค เอาดิ อ่ะ สี่ห่วงสิจ๊ะ ต่อไปโคคาโคล่าเหรอ เออ มันเหมือนกันเลยเนาะ โคคาโคล่า เอ่อ อันไหนเนี่ย อันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ งงนิดหน่อย มันน่าจะอันนี้นะ โอ๊ย ตายจนได้ หืม อันนี้เหรอ หัวมันม้วนเหรอ Adidas โถเอ้ย อันนี้รู้อยู่แล้ว ตายไปแล้วหนึ่ง ทักจะรู้ไหมเนี่ย Taco Bell มันเป็นระฆังใช่ไหม ไอ้ตุ้มมันอยู่ซ้ายหรือขวาวะ อันนี้แหละ โอ้ ได้ถูกต้อง อ่า เราได้ speed coin ด้วยเหรอ อย่างนี้ป่ะ อ๋อ ให้ซื้ออีกแล้วปัทโท Xbox อันนี้แหละ Xbox อันนี้ อ่า Volvo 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 ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo นี่ปึ๊บ นี่ปลอดภัย เล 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 มี trademark มี apostrophe หรือไม่มี apostrophe วะ น่าจะมีนะ นี่ถูกต้อง แฮร์รี่พอตเตอร์ น่าจะอันนี้นะ โอเค อเวนเจอร์ เดี๋ยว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  อเวนเจอร์ อันนี้ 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 อ่า เดี๋ยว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  โอริโอ อันนี้ไป ตามเข้าไป ปูมาพูมาพูมาพูมาสไปไปด้วยแล้วกัน ไหนๆพี่เขาไปละ เฮ้ย นี่แอร์จอแดนมาไปด้วย นั่นไงปริงเกิลมันต่างกันตรงไหน อ๋อ นี่ไง มีโบ มีโบ ตัวเอง เค เอฟ ซี เออ น้องตัวนี้นำไปก่อนเลย อะไรเนี่ย กาโตกาโตเลตคืออะไร เกตเลตเหรอ เป๊ปซี่ เดี๋ยว เป๊ปซี่ อันนี้ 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 นี่ อันนี้มาโท เทสลา อันนี้ เทสลา โบเชนี่ โดมิโนพิซซ่า เดี๋ยวนะ โดมิโนพิซซ่าเหรอ โดมิโนพิซซ่า น่าจะอันนี้แหละ โอเค แล้วก็ Under Armour ไออืม Under แนวนอน โอเค Snickers Snickers อันนี้ อันนี้ ซ้ายซ้ายซ้าย โอเค จัดว่าแจ๋ว นี่อะไรเนี่ย Rolex อันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ Rolex อันนี้ Monster Monster อันนี้นะโอ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ยเกือบเกือบเกือบ Monster ดีเอ๊ะเกือบเกือบเกือบซัมซุงซัมซุงนี้ โอเค Windows โอ้นี้ โอเค ต่อไปก็ Ferrari โอเค ม้าพยอง Android เดี๋ยวนะ Android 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 อันนี้สิ Android อันนี้ โอเค PlayStation อันนี้ โอเค โอเค Pizza Hut ไป ลุย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นสาวน้อย Nintendo โอเค เอช พี นี่ โอเค Warner Brother นี่ โอ้โห สบายมาก นี่อะไร Incredible โอเค Red Bull โอ้โห ชัดเจนของประเทศไทย ใครจะไม่รู้ ฟีล่า ยู เอฟ ซี มา ตอนนี้พี่โอตายไปสองครั้งใช่ไหม Subway Lacoste เออต่างไงวะ ดูไม่ค่อยออก แบทแมน ไปเรื่อยๆ ชีโตส ไป เรียบร้อย โอ้โห ผ่านครับทุกคน ถือว่าตายไปสองครั้ง เอาไม่เป็นไร เอาเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จะลองทำสถิติแบบว่าถูกทุกข้อได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไว้มาลองกัน โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube Awake ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ มีหลายอย่างเลยเนี่ย เยอะจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ลากันไปก่อนดีกว่า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ